สบายด
สบายดี
สีบายดี
สบายดีจ้า มาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวลาวเซโน Family จ้ามื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดคลิป อ่า
คลิปสลองยอดซับจ้า
ฉลองเนาะ ฮะ จำประธานผู้ชมมึงดูค่ะไกลๆเนาะ
สลองยอดซับเฮาสิพากินปิ้งไก่เซโนเนาะพี่น้อง ปิ้ง
ปิ้งไก่เซโน
ใหญ่ๆเลย
เนาะ
ใหญ่คักขนาดพี่น้อง
ตำมักถั่วกับอันนี้จ้า นี่ผัก
ตำมักถั่วกับผักกาดจอง ดอกผักกาดจองเนาะพี่น้อง
มันสีคมๆหวานๆได้ผักกันจอง
ผักกันจองบ้านเฮา
กินแบบสดๆเลย
แล้วก็มะเขือ
อืม
เขือหวานๆ
ตำบักถั่ว
คมๆหวานๆ
เดี๋ยวเราสิมาซับปิ้งไก่กันเด้อจ้า ปิ้งไก่ก็ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เซโนมื้อใดต้องกินปิ้งไก่เพิ่นว่าเลยห่วย
อืม
ไผมาเซโนอืม
ปิ้งไก่เมืองคง ปิ้งข้างปากเซ่ปิ้งไก่เมืองคง
อยู่ปากเซเนาะ
ไผมาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่เซโนถือว่ามาบ่ฮอดเซโนเด้อ
ตอนไปกับพระทา ไปกับเจ้าบริกินกับพระทา
ปิ้งไก่ทาปลาแดกพี่น้องปลาแดกแล้วก็แบบใส่ขิงใส่เครื่องปรุงหั้นแหละเนาะเฉพาะตัวของแบบเอกลักษณ์ของเซโนเลยจ้าพี่น้องปิ้งไก่เนาะ
สูตร สูตรทางเซโน
เอฟ ซี เพิ่นถามว่าแซ่บแท้บ่อ่าปิ้งไก่เซโนเนาะแซ่บอหลีจ้าพี่น้อง เป็นไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บจ้า
ไก่บ้านเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ไก่บ้านไก่เลี้ยงธรรมชาติ
โอ้ยปิ้งไก่เชโนได้หมดนี่ใครจะกินปิ้งไก่เชโนมาเป็นลูกเขยไม่ว่าเด้ออยู่เชโนเด้อ
มากินปิ้งไก่เซโนนำครอบครัวสาวลาวเซโนเด้อ
พี่น้องป้องป่ายก็มาเด้อ
มื้อนี้เรามีโอกาสดีเนาะเราเลยสิมาฉลองยอดซับ หกพัน ซับเนาะ ปิ้งไก่เซโน
ปิ้งไก่เซโนตำมักถั่ว
ปิ้งไก่เซโนแซ่บแซ่บ
ฉลองหกพันซับ จ้า
ลูกเขยเอ้ยมากินปิ้งไก่เชโนเด้อเขาจะ
ถ้าไผมาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่เซโนถือว่ามาบ่ฮอดเด้อพี่น้องแบบ
ถือว่าพลาดหลายๆท่านเพิ่นถามมาเนาะอ่าสาวเซโนอะแบบของประจำก็คือปิ้งไก่เนาะพี่น้องเพิ่นเลยถามว่าอันแซ่บบ่น้องแซ่บบ่ปิ้งไก่เนาะก็บอกได้เลยว่าแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยปิ้งไก่ตำบักทั่ว
นี่เนาะเนื้อแบบเน้นๆเนื้อหลายแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เอามาใส่ต่อ
น้องพริก
มาเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ
ลงมือกันเลยจ้า
มากินฉลองหกพันซับ
มาเด้อ
เจ็ดพันซับ
ลูกเขยเด้ออยากกินปิ้งไก่มามาเซโนเด้อ
แม่ว่าว่าไผอยากเป็น
มากินน้ำ
อืม
มากินน้ำแม่ว่าเด้อ
ไผอยากกินปิ้งไก่เซโนมาเป็นลูกเขยเซโนเด้อ
ปิ้งไก่เซโน เป็นลูกเคยไม่ว่ารถ
ปิ้งไก่เชโนแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บสมสมคำล่ำลืออยู่เลยพี่น้องแบบอ่อนนุ่ม หอม ปิ้งไก่ปิ้งไก่ลาดเนาะแบบ บ้านเฮาเอิ้นปิ้งไก่ลาดปิ้งไก่ธรรมชาติปิ้งไก่เลี้ยงธรรมชาติผักก้านจองดอกผักก้านจองพี่น้อง สดๆใหม่ๆเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ขมๆแบบหวานๆ
อืมๆหมด มะเขืออันนี้ เขือหวาน
มะเขืออ่อนหวานๆ
พี่น้องฟ้องป่ายเห็นมาว่ากินข้าวยากมาเด้อ
พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ
อยู่ใส่ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลแล้วมารถลูกเจ้าลูกเคย
พี่น้อง เอฟ ซี แบบ พวกเฮาก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องแบบว่ายอดซับแบบเพิ่มขึ้นไวไวไวเกินคาดหั้นนะพี่น้อง แบบบ่น่าเชื่อว่า พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนแบบสิให้กำลังใจแบบ หลายขนาดนี้หั้นนะ
ขอบคุณมาก
แนวใดก็
ขอบคุณมากๆ
แนวใดก็ขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศหลายๆเด้อ ที่แบบ เมตตา แบบ ให้กำลังใจอันพวกเราตลอดมา
ตอนนี้เรากำลังรออยู่เนาะพี่น้องเนาะรอ อันนั้นอยู่เนาะ รอโฆษณาเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องเห็นโฆษณาเข้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่ามันเข้าหรือยังโฆษณาเนาะ
มะเขือหน่วยใหญ่แต่ว่าอ่อนพี่น้องยังอ่อนๆหวานๆ
ผักกันจองป่นใส่กบนำแม่เนาะ
อืมป่นใส่กบแซ่บ
ปิ้งป่นใส่กบพี่น้อง
ปิ้งป่นละลาก็แซ่บ มันแบบขมๆมันหวาน
บ่ขอเว้าหยัง ขอเก็บความแซ่บไว้คนเดียว
<laughs>
กินอย่างเดียวน้องน้อยว่าแซ่บหลายแซ่บแฮง
แซ่บแห้งปิ้งไก่เชโน ขนาดเฮาอยู่เซโนแท้ๆเนาะยังโดนๆได้กินเทื่อหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่นี่บ่ได้กินดุได้บ่ได้ซื้อซื้อมากิน
อันนี้ก็ซื้อมาฉลองเนาะพี่น้องเนาะจะได้กิน
มื้อนี้มีโอกาสดีเนาะ เลยซื้อปิ้งไก่มาฉลอง
เรียนเลย
มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาหลายเนาะน้องหมาชื่อหยังแน่เนาะ ถ้าคลิป อันนั้นก็เริ่มพี่น้องสิแนะนำเนาะ
หมาเฮากับ <coughs> มีหลายตัวอยู่ได้พี่น้องปั่นป่วนขนาดเลย
น้อง
หมาหมาเฮามี ห้าตัวพี่น้องตัวใหญ่สอง ตัวน้อยสาม
แบบอยู่ทุ่งนาต้องเลี้ยงหมาย่านสัตว์อย่างเข้ามากลางค่ำกลางคืน
อืม
แม่น
หมาเห่าเขาก็ต้องลุกเบิ่งมีสติ
แบบเฮาเลี้ยงหมาไว้เลยเฮาอุ่นใจนะพี่น้อง มีหมาแล้วอุ่นใจแบบว่ามีโจรมีขโมยอหย่างมาหมามันสิเห่าก่อนหมามันสิแบบ
ก็
ได้กลิ่นก่อนนะพี่น้อง
ทุ่งนาก็ซ้ำอยู่บ้านหาได้อยู่แคมบ้าน เงื่อนคอยเห็นอยู่ บ่ย่านกับบ่ย่านปันใดเขาว่าให้เลี้ยงหมานำ รักษาคำเขินมา
หมาก็อยากขี้ดื้อหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> แบบแบบมันเห็นปิ้งไก่บ่ได้มันมันได้กลิ่นมัน อยากกินนำ ถิ่มกระดูกให้กระญาติกันพี่น้องเอ้ยหมาก็เลย
ไปแล้วพวก เพิ่นได้ไก่เพิ่นไปพูน
มาซีมันหูความตัวใหญ่
อืม
อืม
ตัวน้อยแต่มันหูยัง
หมาใหญ่แล้วมันฮู้ความแล้ว หมาน้อยแล้วบ่ฮู้
เอาตีนมันให้แม่มันซีซีเอานี่ เอาแม่ซี
บ่เอา บ่ให้เอาจังเอาเนาะ
อืม
บ่บอกให้บ่บอกให้เอา
มันได้มาอ่อนแม่เขา
อืม
จักความ
อืม
มาน้อยมันจักความ
อืมไปแล้วพวก
คล้ายๆกับคนเราเลยล่ะเนาะ
อืม แม่ลูกลูกย้ายก็ให้ลูกได้
ยาแล้วหมดจะกินแล้วก็ยา
อืมแพงลูกเหรอเนาะ
อืม
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ มาพี่มาพี่ ยังแต่มาโบเห็นอยู่มามาโบ
ขาไก่
มีคอมา
ให้ทางหลังให้เลย
แซ่บๆเนาะกินไข่เซโนเนาะ
แล้ว
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งจากน้องน้อยเนาะพี่น้องจนบ่ปากบ่ตีง กินอย่างเดียว
จับความแซ่บอย่างเดียว
อืม
อันนี้บ่แม่นปิ้งไก่ทาปลาแดกนะตัวนี้ ตัวหนึ่งปิ้งไก่ทาปลาแดกนะ ปิ้งไก่ทาปลาแดกแซ่บกว่านี้ได้
จะหาอะไร
บ่ฮู้หา
เขาใส่ปลาแดกน้ำใส่มะเขือน้ำ หน่วยใหญ่คือสิแก่แต่อ่อนนะมะเขือเนี้ย หวานแซ่บ
ลมก็เย็นเย็นพี่น้อง ลมเย็น มีแต่สมุนอ้อมหน้าอ้อมหลังพี่น้องเลยนี่ข้างหลังนี่พี่น้องนี่
<laughs>
นั่งเผาอยู่พี่น้องนั่งเผาอ้อมผักเผาเลย
ถ้าแบบเราไปถ่ายคลิปเราแบบว่ามันคลิปกินนะพี่น้องเพิ่นก็สินอนท่าแหละ หมาแต่ละตัว เฝ้าเจ้าของ
บ่เห็นมาหมูหยองเนาะ
ขอบคุณ
นี่นะ มาหมูหยองมันก็กำลังอันนั้นนี่ค่ะ คือผ้าเนาะเนาะ
ส่วนวังขามันนอน ตัดอะ ตัวหนึ่งแบบกินสี่คนก็บ่อยากเบิดพี่น้อง อ่ะ
ตัวใหญ่พี่น้อง
ง่าย มะเขือหวานมักผักอันจองผัดขมพี่น้องแซ่บ
เบิ้ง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 
กัดกันแล้วพี่น้องเลยเอากระดูกให้แล้วก็กัดกันแล้วมาน้อย ปั่นป่วนขนาด แต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ยมาน้อยนี่นะ
เห็นหัวในกล้อง
คำบ่เลี้ยงบ่จะให้มันทักษายามนอนแล้ว อย่างมาก็เมื่อ
คันบ่มีหมาก็บ่คักอีกเนาะอยู่บ่คักบ่มีหมา
อืมบ่คักแล้วมันมา
มีหมาแล้วคือว่าอืม
เมียงมันก็เห็นก่อน อืมมันบ่
เผากับเผาไก่อ้าย
ตัวนี้ดื้อกว่าหมู่ ตัวนั้นดื้อกว่าหมู่
นั่งท่าแล้วบัดนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆด้วยจ้า ที่ให้กำลังใจจนว่าเฮามาฮอด หกพัน ซับ เจ็ดพัน ซับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า
แนวใดก็ขอให้
ขอบคุณหลายๆ
แนวใดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนอีดูตนสงสารอันเมตตาและให้กำลังใจอันพวกเราตลอดไปเด้อ
ให้พร เอฟ ซี ให้
ให้สุขภาพแข็งแรง
อยู่ดี ให้สุขภาพแข็งแรงบ่ให้โรคภัยบ่ให้โรคภัยมาไกลเด้อโรคโควิดให้หนีไกลๆเด้อให้มีแต่อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อสนับสนุนครอบครัวแม่ว่าเด้อ
ขอ
ขอให้
สา
ขอให้โรคหายให้หนีไก่ไปสามวาเด้อพี่น้องเด้อ
ธุ นี่ไปไกลๆโรคร้ายบ่ให้มาไกลให้มันยืนคุ้มคู่คนตลอดปลอดภัยจบโควิดจะเห็นหน้ากันกับแม่ว่าเด้อกับตัวเกียวตัวซุกเด้อ
ยินดีต้อนรับเด้อจ้า
ตัวน้อง
พี่น้อง เอฟ ซีเบิร์ดสุขุสุคน
ถ้าโควิด ถ้าโควิดเซามื้อใดโควิดหายมื้อใด พี่น้อง เอฟ ซี จึงมาเที่ยวฝั่งลาวมาเที่ยวบ้านสาวลาวเซโนเด้อยินดีต้อนรับเสมอ
แม่นแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้กันเนาะ
มากิน มาลองชิมปิ้งไก่เซโน
แม่นสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้า พี่น้องสบายด
สบายดีี
สบายด
บ๊ายีบาย
บ๊ายบา ย